คลิปนี้เป็นเรื่องราวการติดตั้งเครื่องทำน้ำแข็งเครื่องชงกาแฟที่ไกลและสูงที่สุดตั้งแต่ผมเปิดร้านมา เอาล่ะไปดูกันได้เลย มีอยู่วันหนึ่งลูกค้าโทรมาบอกว่าจะเข้ามาดูสินค้าที่ร้าน พอลูกค้ามาที่ร้าน ลูกค้าก็บอกว่าต้องการสินค้าไปเปิดร้านกาแฟก๊อฟก็เลยแนะนำลูกค้าแบบจัดเต็ม ลูกค้าก็เลยสั่งเครื่องทำน้ำแข็ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอฟ หนึ่ง ตัว เครื่องชงกาแฟ เอส เก้า Commercial ตั้ง สาม ตัวเลยนะครับ และเครื่องกดโซดา หนึ่ง เครื่อง เครื่องปั่นอีก หนึ่ง เครื่อง โอ้โห สั่งแบบจัดเต็มสุดๆ คุยไปคุยมาถูกคอกันก็เลยถามความเป็นมาแก แกบอกว่าแกเป็นเจ้าของกรุงคุณลุงที่แม่ฮ่องสอน คุณลุงบอกว่าคุณลุงชื่อลุงเวททำธุรกิจเกี่ยวกับถั่ว กระเทียมรับซื้อและแปรรูปครับ และมีร้านกาแฟอยู่ที่แม่ฮ่องสอนด้วย และเคสนี้ผมกับก๊อฟเลยอยากไปติดตั้งเครื่องให้เองเลย เพราะคุณลุงอุตส่าห์ขับรถมาไกลจากแม่ฮ่องสอนเลยนะ และการที่จะขนเครื่องทำน้ำแข็งไปที่ดอยกิ่วลมที่ปายนั้นทำได้ลำบากมาก ถ้าขับรถไปก็ต้องขึ้นเขายากแน่ๆ ผมก็เลยส่งเครื่องไปกับขนส่งและนั่งเครื่องไปติดตั้ง นี่เป็นไงสุดยอดไหมอะเอาละเตรียมตัวออกเดินทางได้ สาม สอง หนึ่ง
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินเชียงใหม่นะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาทำภารกิจติดตั้งเครื่องทำน้ำแข็งที่ไกลที่สุดตั้งแต่ผมเคยมาติดตั้งเลยนะ ก็คือเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอฟ นะครับ เครื่องตัวใหญ่สุดของเรา แล้วก็เครื่องทำกาแฟ เอส เก้า คอมของเรานะ เป็นยังไงไปดู ตอนนี้เราก็มาเช่ารถอยู่นะครับ ที่หน้าสนามบิน แล้วก็รถนี้นะครับ เราก็จะ ไปที่ที่ลูกค้าอยู่นะครับผม
แม่ฮ่องสอนครับ
อ่า
ปางมะผ้าแม่ฮ่องสอน จุดชมวิวกิ่วลม
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าจากเชียงใหม่ไปปายกันนะครับผม ไป let's go
ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มีความสูงมากกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร กับที่ที่มีชื่อว่าดอยกิ่วลม บรรยากาศดีสุดๆ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ อากาศบนนี้หนาวใช้ได้เลยครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศา ทางขึ้นมาก็จะเวียนหัวกันหน่อยว่าโค้งเยอะจัด และที่ที่เรามาติดตั้งก็คือ ร้านค้าสวัสดิการพันธุ์สัตว์ป่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายจุดตรงนี้เป็นจุดชมวิวและมีร้านกาแฟก็คือร้านที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนั่นเอง เอาละได้เวลาติดตั้งแล้ว และตอนนี้เราก็ติดตั้งเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ แต่ปัญหาคือตอนนี้ไม่มีน้ำครับ เราจะเทสแบบเต็มระบบไม่ได้ เพราะต้องรอน้ำที่จะมาพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเข้ามาดูเครื่องอีกครั้งเพื่อเช็คความเรียบร้อยครับ ส่วนคืนนี้คุณลุงเวทแกก็น่ารักมาก พาผมกับก๊อฟไปเลี้ยงสเต็ก และสเต็กที่เรามาทานกันวันนี้ไม่ใช่สเต็กออสเตรเลียแต่อย่างใด แต่เป็นสเต็กจากอาร์เจนตินาเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆ อาหารนี่ก็คือดีทุกอย่างเลยจริงๆนะครับ ตอนทานข้าวผมก็มีโอกาสคุยกับแก แกบอกว่าแกเกษียณแล้ว แล้วมาทำธุรกิจเกี่ยวกับการแปรรูปถั่วและกระเทียม และท้ายที่สุดแกก็บอกว่าให้ผมดำเนินธุรกิจไปอย่างที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ ก็จะประสบความสำเร็จในเร็วๆวันนี้แน่นอน เพราะคำว่าไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิต มันเป็นคำมั่นสัญญาให้ลูกค้าและต้องทำให้ได้ และจะต้องทำต่อไปเรื่อยๆครับ เอาละค่ำคืนนี้ผมก็ขอจบไปกับภาพและวิดีโองานเทศกาลที่ปายกันนะครับ ตอนเช้าเราจะเข้าไปที่ร้านคุณลุงอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บงานที่หน้างานกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เมื่อวาน ที่ ร้านลูกค้านะครับ ไม่มีน้ำก็เลยจะต้องรอเขาเอาน้ำมาเติมนะ น้ำใส่แท้งใหญ่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเทสระบบน้ำอีกรอบก่อนกลับนะครับ
โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมตัวไปที่ร้านลุงอีกครั้ง เพื่อไปเช็คระบบน้ำแล้วก็รันระบบอีกครั้งครับ หลังจากที่เซตทุกอย่างเสร็จแล้ว ผมก็มีการให้ทีมงานของคุณลุง ลองซ้อมการขายจริงๆ เพื่อลองระบบร้าน วันขายจริงจะได้ไม่วุ่นวายครับ และนี่ก็เป็นตอนที่ผมจัดระบบและลองให้ซ้อมดู ตอนนี้ก็ทดลองเสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ และภารกิจเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สนามบินเพื่อกลับบ้านกันอีกครั้งครับ
และตอนนี้ผมก็มาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับ คุณลุงเวทครับผมนี
อ่าอ่าสวัส่ดีครับ
อ่าผมผมถามนิดนึงครับ คุณลุงทำไมถึงเลือกที่จะซื้อเครื่องร้านผม
ความประทับใจกับสินค้า ของที่นี่เนี่ย
ครับ
มันเริ่มตั้งแต่การต้อนรับ
อ๋อ
อ่าการดูแลลูกค้า
ครับ
อ่าการแสดงอ่าประสิทธิภาพเครื่องให้เราเห็น
ครับ
แบบ ลูกค้าอยากรู้อะไรทำได้หมด นะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่อ่าผมไปเห็นที่ออฟฟิศ
ครับ ครับ
เห็นแผนกอ่าซ่อมแซมอ่าอ่าแผนกเทคนิค
ครับ
เราก็รู้สึกมั่นใจว่าการบริการหลังการขายเขาดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้เครื่องมือเหล่านี้แล้วผมอยู่ไกลเนี่ย
ขอบคุณมากครับ อ่า
ผมต้องมองเรื่องการบริการหลังการขายเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยเมื่อทางบริษัทเน้นในเรื่องการบริการหลังการขายแล้วเนี่ยทำให้ผมเกิดความมั่นใจ
ครับ
ผมถึงจะซื้อแม้กระอ่าเนี่ยเครื่องทำน้ำแข็ง
อ่า
นะครับ เครื่องกาแฟ
อ่า
เอ่อตู้ตู้เย็นใส่นม
ครับ
นะครับเนี่ย แล้วกาแฟไม่ได้ซื้อเครื่องเดียวซื้อสามเครื่องเลยนะครับเพราะว่าเรามั่นใจในสิ่งที่บริษัททำให้
เยอะมาก ครับ ครับ
แล้วยิ่งพอถึงเรื่องของการมาติดตั้งนะฮะทีมติดตั้งนะเป็นผู้บริหารบริษัทด้วยมาเองด้วยนะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า
ครับผม
เขาให้ความสำคัญกับลูกค้า
ครับใช่
ผมตัดสินใจไม่ผิดพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ผมสร้างผมเกิดความมั่นใจในตัวที่นี่นะครับ
โอเคขอบคุณมากๆเลยครับคุณลุง
ครับด้วยความยินดี
คุณลุงต้อนรับผมดีมากๆเลยนะผมบอกเลยสุดยอดจริง และในที่สุดนะครับเราก็ติดตั้งเครื่องทำน้ำแข็งเครื่องชงกาแฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับที่ อะไรนะ
ที่ที่ปาย
ที่ปาย
ปางมะผ้าครับ
<laughs> อ่า
แม่ฮ่องสอน
ใช่
ตอนนี้เราอยู่สนามบินเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอเคหวังว่าในอนาคตน่าจะมีคลิปอย่างนี้ออกมาอีกน่าจะเป็น เอ่อโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรสักที่นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเองนะ
ใช่ครับ
นี่เราไปเองเลยโอเคบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า โอ้ก่อนที่จะไปคลิปหน้านะครับถ้าใครสนใจสินค้า แอดไลน์แอด ULKA มาได้เลยหรือดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ULKA ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผม บ๊ายบาย